สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ผมปลูกคื่นฉ่ายนะครับ 14 วันนะครับ หรือ 2 สัปดาห์นะครับ ตามที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเปิดดูน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เปิดแล้วแหละครับ เปิดแล้วพอดีน้ำมันลดลงเยอะเลยครับ นี่นะครับ อันนี้บ่อเล็กนะครับ น้ำลดลงประมาณ 2 ข้อมือนะครับ ประมาณ 5 เซนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเติมน้ำนะครับ มาดูความแตกต่างของคื่นฉ่ายนะครับ 2 สัปดาห์นะครับ วันนั้นกับวันนี้ช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับ มาเปิดดูอันนี้นะครับ โอ้โห รากสวยๆทั้งนั้นครับ โอ้ย ใช้ไม้ค้ำไว้นะครับ นี่ครับ ดูอีกบ่อหนึ่งครับ โอ้โห บ่อนี้ลดเยอะเลยครับ ใช้ไม้ค้ำนะครับ ก็เลือกค้ำให้สมดุลนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ ตรงนี้ก็จะหล่นนะครับ ดูรากครับ ขาวสะอาดนะครับ แล้วก็การเดินรากของเขาดีมากนะครับ ไม่งั้นต้นเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ อันนี้แค่ 2 สัปดาห์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มา ก่อนอื่นเรามาผสมปุ๋ยกันเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ครั้งนี้ผมจะผสมปุ๋ยเข้าไปด้วยนะครับ ระหว่างการเติมน้ำนะครับ ปุ๋ย A นะครับ สลิงหนึ่งนะครับคือ 10 มิลลิลิตรนะครับ ประมาณเอาเลยนะครับ ประมาณ 30 มิลลิลิตรนะครับ ผมไม่ได้พิถีพิถันมากครับ ยิ่งใส่เยอะ อุ้ย 30 แล้ว ยิ่งใส่เยอะนะครับ คื่นฉ่ายของเราก็จะสวยนะครับ ต่อไปก็ปุ๋ย B นะครับ 30 นะครับ พอได้ 30 แล้วนะครับ เราก็ใช้ไม้นะครับ คนให้ปุ๋ย A ปุ๋ย B มันเข้ากันนะครับ คนไปคนมานะครับ คนสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนๆมีวิธีการตวงยังไงก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ แนะนำกันได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ คือเราไม่พิถีพิถันในการ ตวงปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็ผสมไว้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้น้ำปุ๋ยที่เรา ผสมปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้ นะครับกรวยนะครับ ตักอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเติมใส่ใน กล่องปลูกของเรานะครับ ไปเติมกันเลยครับผม จุ๊บ นี่ก็เติมลงง่ายๆอย่างนี้นะครับ สาม สี่ มันก็จะสั่นๆนะพี่น้อง เพราะผมใช้มือนะครับ มือข้างซ้ายจับ หานะครับ ไม่ทันใจนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ1กะละมังนะครับ ก็จะได้1กระบะปลูกนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเติมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเก็บเกี่ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ว่าขึ้นช่ายของผม มันเป็นยังไงดูเงานะครับ ดูขึ้นช่ายของผม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ เงาใหญ่รากงามนะครับ แล้วก็ต้นเสมอกันดีนะครับ เดี๋ยวเติมปุ๋ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแป๊บนึง ไม่พอนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราผสมปุ๋ยแล้ว คื่นฉ่ายเป็นผักที่ชอบน้ำนะครับ เราก็ใส่น้ำเยอะๆ โอเค เสร็จแล้วสองกระบะ โอ้โอ้โอ้ กระบะที่สาม โอเค เต็มแล้วนะครับ สามกระบะ เดี๋ยวมาดูอีกกระบะหนึ่ง กระบะใหญ่สุดนะครับ กระบะนี้นะครับ ก็เติมเลย โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เติมประมาณนี้ครับ กระบะนี้นะครับ คือกระบะที่ผมปลูกหลังเพื่อนเลยนะครับ แต่สามกระบะนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ฝั่งนี้จะสมบูรณ์มากกว่านะครับ โอเคครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจในการปลูกคื่นฉ่ายไฮโดรโปนิกด้วยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเติมน้ำนะครับ พร้อมกับผสมปุ๋ยนะครับ ไม่มีสูตรอะไรนะครับ ผสมปุ๋ยก็ตามที่เราได้คำนวณนะครับ แล้วแต่เรานะครับ นี่ครับ 2 สัปดาห์เองนะครับ ความเปลี่ยนไปหรือเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เปลี่ยนไปมากนะครับ ถือว่างามนะครับ สวยงามนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทำตามนะครับ ผมก็มีคลิปที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่เพาะนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็การย้ายต้นกล้านะครับ และต่อไปก็จะลงคลิปในเรื่องของการเลี้ยงต้นกล้านะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับผม บ๊ายบายครับ